สบายดีเจริญพรพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามทุกคนอารมณ์เมงกลาบะ ม่อมดีใจแล้วที่ทุกคนรับชมเคนใน DMV ผู้ที่ชูไปได้ต่อเจ้าอารมณ์มันดาเด้
เคยรู้บ้างไหม มีคนลาวไทยอยู่ในพม่า
มื้อนี้เดี๋ยวไปทานน้ำหวาน ไปทานน้ำหวานสักคลิปหนึ่ง คืนก็คืนนะเนี่ย
ขึ้นที่ขึ้นที่
แล้วพ่อเขาเลยอ่ะ
ดาวยังอ๋อตาย
พ่อเขาขับไปก็เต็มแล้วล่ะ ก็ไปทำบุญก่อนว่าไหมกูยำอ่ะเปียวเราไหม ไปยัง
เขาว่ามันนั่งไป
อ่า
นี่อ่ะไม่ได้ไปใส่
ปลา
ไปใส่มื้อนี้ไปใส่
ไป
ไปเฮียง
ทำบุญสักหน่อย
ฮะ บอกดิไปเฮียง
ว่าดิ
ไปใส่ล่ะ
ไปทานน้ำหวาน
บอกเขานะ
ไป
ไปทานน้ำหวาน มา
มาป่ะ
ทานกาแฟ
มื้อนี้กัน
น้ำหวานน้ำหวาน
ไปทำน้ำบุญกับอาไปทำบุญทำน้ำหวานที่บนสั่งธาตุ ถูกพยาแต่ได้เนี่ยโอ้ช่วยต้นลูมมาลง นี่เลยไป
อ๋อเขาจับอะไรไง
นั่นแหละตรงนั้น
ไอ้พวกนอนไปแล้วมา
เนี่ยก็ไกลซะนี่ไปมาช่วยเลยลูมตัวจ้าเตะเนี่ย เขาได้เขาได้
เขาจะดีมาล้างถ้วย
ไปเชียร์ไหม
วันไหน
ไป
ยังไม่จับ
กัน
หวานให้บุญอยู่ในจิตไป
ลงกระเป๋าของป้าเด้อ
หน่อยเนี่ย
โชย
ฮะอ้าวคือประเทศเลยก่อนล่ะ
แก้วมันมีมันไม่ดีแล้ว
ล่าง
เอ๊ะ
เบอร์มันก็ หน่อยนึงได้หลายเนี่ย
ตายที่เอาลงวางหลุมดู ลงวางเปลี่ยนรถทุกวันเลย
อันนี้บรรทัดเก่าเพิ่น
อืม
ไปเบิ้งบนสร้างธาตุ เขากำลังรวมมาซอยสร้างธาตุกันอยู่ มาทานน้ำหวานพอไม่ออก ที่รวมทำบุญรวมสร้างธาตุกันอยู่ ဒါတော့ဘုရားတည်တဲ့နေရာကိုလုပ်အားပေးတွေပေါ့လုပ်အားပေးတယ်လုပ်အားပေးလုပ်အားပေးအေးအေးအေးကွာတိရအမလေးนี่พอเอาจีเหรออันนี้ผู้ที่มาซอยเนาะเพิ่นเป็นพวกรับจ้างมาซอย <coughs> ซอยสั่งท่านจะไงยะ
我把了了，
อืมมอบิล่ะ
我
นั่นล่ะเว้ยฮะฮะ
တကဘာလို့မလောက်
လာလေဟိုမှာ
อืม
ဟိုမှာ
အော်
သူတို့အချိုးရေးလိုက်လူတာ
အဲ့ဒါကောင်းရဘောဦးစီဝေးဝါလာရဝါဒီဟဲ့ကဲ没钱拿了吧？
နော် No
ไปนึงมอม ทำเนี่ยจะพันกันไหม
พันหนึ่งมือหนึ่งดิ
เอ๊ะเบิ่ง
ยากติดว่ามือนึงเบิดอ่ะ
บ่แม่นเบิ่งว่าจะเอาเบียร์
พันเดียวหนึ่ง
ทานอันที่ เออ
นี่ในกระเป๋าตังค์ข่อยมีแบบในกระเป๋าตังค์ข่อยอยู่ในรถเบียร์
ขวาว่าแฟนขวาแล้วเพื่อนหรือว่าขวา
โอ้สั่นเลย
เพื่อนเพื่อน
เอาหม้อล่างอันนี้อันหนึ่งกินแล้วเราจุ้มกินแล้วเราจุ้ม
อืมဦးစင်းရမယ်လောင်းပေးမယ်ဟိုမှာ
လာလေလာဘလို့လဲလာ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 ကဲတမလာလာ
ฮะ
ရေတမောလုံးယူမကောင်းလားတော်တော်တာပြီးသေးလာကြ
มอนเนี่ยเหลือเหลือเหลือเออจะจ้านนี้หมอไปซอยเพิ่นนู่นนี่จะย่างเลยซื่อๆนี่อ๋ออันนี้ก็คือทำโอ้ย <laughs> นี่ก็มาทานน้ำหวานมาทานน้ำหวาน
มาดิอะไรกินนั่น ตาตาตา ผมเลยก็ประมาณสิเด้
พระจอยโคเกเลยลิ
ဦးစရမှာကရင်ပေါ့လေ
โหยอดียอ
အားလုံးရပါလေ
အားလုံးရတယ် လေရပကညောလေးရ
ผู้อยู่เทิงท่าตรงนี้นะ พยาบ่ชีเลยพยาบ่
အေးဖျားပေါ်ဒီအောက်မှာမပြီးတော့လေ
နောက်မှဖျားပေါ်လာလို့ရဟာပတိလည်းမနိုင်လားခဏ
မနိုင်မနိုင်ဟိုင်မန်ဟိုင်မန်ဟိုင်မန်
นี่ พระเจ้าโคอยู่ปู้นั่นนี่ พระเจ้าโคใครคือจำบ่ฮู้จักจักคนแท้ ฮะ พระเจ้าโค นิสัย พระเจ้าโคตีในรูตีมาตีบ่ล่ะ ตีในรู
တီးတဲ့လူမလာလို့လား
ตีในรูมาตุ้ย
ဘလို့
ဘယ်လဲလားဘယ်လဲခဏဟာနေ
โอ้ยภูเขาภูเขาเป็นภูเขาไปเลย มันแน่
ဖျားပေါ်မှာဖျားပေါ်မှာတောင်းခွာလာပါ
จี้จี้จี้
เอามากาดหนึ่งซะ
တော့ယူနေတော့ယူကားပေါ်မှာ
ไปเบิ้งถ่านดีกว่า ไปเบิ้งถ่านเพียบอกแต่จีแต่ลุยาลำยาลำเดี๋ยวไปขึ้นเบิ้งเอามาเลย <laughs> นี่นี่นี่ชิโนชิโน มาใจอ่ะ เยี่ยมชิเลย โอ้กลับมามึงหัน หืมแฮมก็เหรอ
มันกว่าว่าพี่
<laughs> มากันยัง กูดก้าวสังเกต ตะกา ไม่ได้ซ่อนเลย เฮ้ย เนี่ยฮะตื่นไปไกลแล้วกีลีเด้อ
ให้แล้วหมูก่อนเนี่ย
<laughs> พระธาตุน้องมือไอ น้องมือไอน้องมือไอสดีเตนี่โลอาเปดียบดีจ้องยอบีมาเบตาน้องมือไอตาอุซินยอชิอุซินยอหุปกะนะบ้านมอมีทำบุญยกใกล้กันซะบ่ไกลซะใด กะ อาจจะงุ้มเนาะ งงด้วยไหม งงด้วยไม่รู้เทน အဲ့လိုမျိုးဒါတော့တဲနေစေတဲဖျားတဲ့ဝိုင်းတဲနေလို့အားပေးတွေကိုချိုရည်လာလူတာတဲ့အတော်ကတော်တွေကခုက อันนี้ก็ဒါပေါ့မို့လဖေဖာထောကြေးရွာနောင်မှုအိုင်တွင်းနဲ့ငဘွင်းအုပ်စုကြက်မြောင်မျိုးနယ်ဘွင်းအုပ်စုကြက်မြောင်မျိုးနယ် ฮ้อนหลาย ตอนนี้แดดฮ้อนจัดเลยอะ ฮ้อนหลาย ตานี่ปูเด้ ตานี่ปูเด้ เว้าในห่มสักหน่อย ว่าเอามา ทานน้ำหวานที่สร้างธาตุ ဒီဘုရားတည်နေလို့ အားပေးတဲ့ ဘုရားတည်နေတဲ့နေရာကို ချိုရည်လာလှူတာ တော့ဒီနဲ့နော်။ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ เพราะว่าเป็นคลิปสั้นๆ ที่ถ่ายเล่นๆ ให้ทุกคนได้รับชมอนุโมทนาบุญนำ DMV လဲ ဒီလောက်ပဲ ရပ်နားပါရစေ။ DMV လည်း တူတူလေး အားလုံးလည်း သာဓုခေါ်နိုင်အောင် ဝမ်းသာအောင် ရိုက်ပြတာပါ။ ရွာဘေးက ရွာရဲ့ဘေး မြောက်ဘက် ရွာရဲ့မြောက်ဘက် အားလုံးလည်း ဒီ MV မှာလည်း ဒီလောက်ပဲ ရပ်နားခွင့်ပါရစေ။ အားလုံး ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ရွှင်လန်းချမ်းမြေ့ကြပါစေ။ จั่งใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามทุกคนที่ติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจ บ๊ายบาย เอาไว้หนองมุงไอ อันนี้คือนี่แหละที่ว่าเป็นหนอง น้ำนี่จะบ่แห้งเลย น้ำนี่คือจะบ่แห้ง จะเย็นจี๊บ น้ำใสต่อกับหลายต่อ เพราะว่าตามประวัติศาสตร์มีถ้ำต่อกันหลาย หนองนี่ใสติ้ง มีคนมาถ่ายรูปนะสิซะ กี่เต้าเนี่ย
เคยรู้บ้างไหม มีคนลาวไทยอยู่ในพม่า ตั้งแต่คนรุ่นปู่ย่า แผ้วถางดงป่ามาตั้งถิ่นฐาน